สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพันพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผมกันเช่นเคยนะครับ ก็สวัสดีวันหยุดพักผ่อนนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับ จะพามาชมมาส่องนะครับ เป็นพระอุปคุตนะครับของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับนี่นะ นี่นะครับจะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาส่องดูความเก่า กันครับนะ นี่นะครับ ก็ดูนะครับเนี่ยดูคราบขี้เบ้านะเพื่อนๆพี่ๆนะก่อนอื่นนะครับแล้วก็วรรณโลหะนะครับ ดูนะครับสนิมซาแดงนะครับขึ้นในผิวนะครับผม เพื่อนๆพี่นะครับทำไมผมถึงว่าเป็นพิมพ์เนี้ยคือรุ่นคือองค์เนี้ยเป็นพระอุปคุตของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ ก็คือนะครับเนาะเขามีการเล่นหาไปทางนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับผมก็เลยเอาแบบ เอาตามแบบเขาไปก่อนนะครับผมนะนี่นะครับเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมนะผม ให้ดูชัดๆนะครับ ก็นี่นะครับเนาะก็ เห็นไหมครับดูความเก่านะครับดูซาแดงนะครับเนาะเห็นไหมครับ พระอุปคุตนะครับหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับผม นี่นะครับก็ดูนะครับเนาะ ดูเห็นไหมครับการหมุนห่วงนะครับเนาะการหมุนห่วงนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็เนื้อหานะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะเพื่อนๆนะ นี่นะ ผมก็เลยอ่ะก็เขาเล่นไปทางนั้นก็มาชวนเพื่อนๆพี่ส่องก็ส่องไปทางนั้นเลยนะกันนะครับนะว่าเป็นของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับเนาะท่าน ท่านสร้างจากการล้อพิมพ์นะครับจากการล้อพิมพ์ก็คือยังไงวะพี่นะครับมันก็คือมันสื่อถึงว่านะครับมันต้องมีพระ ที่เป็นแม่แบบที่เก่ากว่านั้นไงครับนะครับผมมองว่าการสร้างพระอุปคุตตั้งแต่โบราณนะพี่นะครับมีสร้างเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเปรียบคล้ายๆที่เรานึกภาพออกก็จะเป็นเหมือนพระรัตนะ เพื่อนพี่นึกภาพออกไหมครับพระรัตนะที่สร้างตั้งแต่ยุคปลาย ยุคปลาย ของอาอายุธยานะแล้วก็มาแบบต้นของรัตนโกสินทร์นะครับผมที่เป็นพิมพ์พระพุทธต่างๆนะครับผมก็คือจะเป็นพิมพ์พระพุทธแต่แบบก็มีความเก่านะครับที่เราเรียกเรียกกันว่าพระรัตนะนะครับผม นี่นะครับ ก็คือหลักใหญ่ใจความของวันนี้นะครับเนาะก็คือพระอุปคุตหลวงพ่ออิ่มนะครับผมก็ไม่ได้ว่าเออเป็น พระจะยัดว่าเป็นพระอุปคุตของหลวงพ่ออิ่มหรอกนะครับแต่ก็คือเขาเล่นเป็นอย่างนั้นผมก็เลยพูดเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ หลักใหญ่ใจความของวันนี้ก็คือนะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่นะครับมาส่องดูความเก่านะครับผม ที่ว่าพระแท้เขาควรจะมีนะครับผมนะความเก่านะครับที่เห็นไหมครับ ส่องดูความเก่าคือยังไงนะครับเนาะผมก็ไม่ได้พูดลอยๆว่าอ่ะอย่างนี้ต้องเก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับ เราเปรียบเทียบกันได้เพื่อนๆพี่นะครับเราส่องดูเพราะเรามีองค์ครูไงครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วดูวันนะโลหะนะอันนะครับคุณพี่นะ คือเราจะบอกว่าพระเราเก่าไม่ใช่ว่าอาผมจะบอกว่าอาเก่าแต่แบบไม่มีอะไรให้เคียงดูอ่ะเก่า เก่าเพราะผมบอกว่าเก่าแหละครับไม่มีนะครับมันไม่ใช่ไม่มีนะครับ มันเก่า เพราะมัน ต้องมีตัวเทียบเคียงนะครับนะว่าเก่าเพราะอะไรไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับเนาะดูวันนะนะครับเนาะสนิมสาแดงในเนื้อนะครับเนาะกับเนื้อโลหะเห็นไหมครับ สาแดงในเนื้อกับเนื้อโลหะเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ ใช่ไหมครับนะครับเนี่ยนะครับ นะนะครับ ขาวเก้าไปดูพี่พี่ดู เห็นไหมครับ ความคมของผมท่านนะครับตาท่านในตาท่านนะพี่นะครับเห็นไหมครับ ใช่ไหมครับนะครับ เก่าพระเก่าไม่ได้อยู่ที่ผมบอกว่าเก่านะพี่นะครับที่ผมบอกนะครับเนาะ เรามีองค์ครูเรามีภาพจำนะครับว่าพระอย่างนี้เขาเก่ายังไงเห็นไหมครับดูสนิมซาแดงในเนื้อนะพี่นะครับ นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ซาแดงในเนื้อเรื่อยๆนะครับเนาะนี่นะ โลหะใหม่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมีสนิมไหมล่ะพี่นะครับถูกไหมครับ เก่าก็คือเก่าใหม่ก็คือใหม่มันก็อย่างนี้มันก็แค่นี้เองมันไม่มีนะครับเนาะนะครับ แล้วดูด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ด้วยพี่ดูนะครับ ดูดินขี้เบ้านะครับเห็นไหมครับ ดินขี้เบ้านะครับก็คือเห็นไหมก้อนๆนะครับเนาะเป็นดินขี้งัวนะเพื่อนๆนะครับพอเขาทาดินขี้งัวเสร็จมันก็มีดินร่วนมาอีกชั้นหนึ่งนะนะครับ พอกๆนะครับองค์นี้เขาเหลือดินชั้นนอกร่วนๆเหลืองๆนี้ ชัดนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ นี่ เก่านะครับมันต้องบอกได้ว่าเก่าเพราะอะไรมันไม่มีนะครับเนาะไม่ใช่แบบเก่าเพราะผมบอกว่าเก่านะไม่ไม่ใช่นะมันไม่มีนะครับนะนะครับ หรือว่าเก่าเพราะคนนู้นคนนี้บอกว่าเก่าไม่ใช่นะครับเนาะเก่า เพราะของสิ่งนั้นเก่าๆนะครับเห็นไหมครับ ดินขี้เบ้านะครับเนาะธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับผม นี่นะเห็นไหมครับ ความเก่าแล้วก็ นะครับ มาส่องดูชัดๆอีกทีนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับวันนะโลหะนะครับนี่สนิมนะครับแล้วก็ดินขี้เบ้านะครับ นี่เม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับแล้วดินขี้เบ้าฝังในเนื้อนะครับเนาะธรรมชาตินะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ดินขี้เบ้าฝังนะครับเนี่ยนะครับแห้งๆกลางๆเลยนะนะครับ แล้วก็นะครับพระหล่อโบราณผมจะบอกตลอดนะครับรอยสนิมเอ้ยรอยตะไบนะครับ นี่นะครับเนาะตะไบเก่านะครับ นี่นะครับหมดคมแล้วนะครับผม นี่นะนะครับ ความรู้นะเพื่อนๆพี่นะความรู้แบบที่อาจารย์ในวงการพระเครื่องหลายๆท่านนะครับเขาสอนนะครับเนาะ คือเราอย่าไปอคตินะครับที่ว่าเราฟังหลายๆคนได้นะเพื่อนๆพี่นะครับคือบางคนเขาพูดไม่เยอะหรอกนะครับแต่ เขาพูดแบบ คำนึงนะเหมือนที่ผมพูดเมื่อวานนะเหมือนอาจารย์โอ๊ตที่ว่าดูความเก่าดูเนื้อไม่ได้ที่เขาเปรียบเทียบว่าทำไมถึงซ้ออย่างนั้นทำไมถึงซ้อ พิมพ์พระสมเด็จแล้วทำไมถึงขายได้แล้วนะครับเพราะซ้อพิมพ์กับพิมพ์กดมันตำหนิมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับถ้าบอกจะให้ดูตำหนิอ้าวแล้วทำไมถึงขายได้ล่ะนะครับถูกไหมครับนะครับ เขาพูดตรงนั้นไอ้ประโยคนั้นนะเขาพูดแค่หัวคลิปเองนะนะครับประมาณ ถึงนาทีหรือเปล่าไม่รู้นะครับที่ผมดูมันผ่านนะครับผมนะแต่มันแบบเออมันทำให้เราแบบสนใจมันทำให้เราเรียนรู้นะครับนะแล้วผมก็ ไปรีบไปส่งเด็กนะครับก็ดูแค่คร่าวๆนะครับ เห็นไหมครับก็คือ ผมไม่ผมไม่รู้จักใครในวงการนะครับเนาะจริงๆอ่ะคลิปที่เป็นประโยชน์ที่ คนเก่งๆเขาแนะนำนะครับผมผมอยากจะแชร์ในช่องนะครับจะได้แบบรู้ให้ความรู้เพื่อนๆพี่นะครับเนาะเพื่อนๆพี่จะได้รู้แบบที่ผมเออมันมันน่าสนใจนะครับผมนะ เขาพูดบางคำแค่นาทีเดียวนะครับเนาะมันแบบมันทำให้เราสามารถไปคิดต่อได้นะครับบางคนพูดเป็นชั่วโมงนะครับวนไปวนมาวนไปวนมา นักเรียนเขาสอบสอบวัดผลเด็กเพราะอะไรนะครับเขาสอบว่า คุณครูนั้นนะครับสอนเข้าใจไหมสอนเด็กเข้าใจไหมนะครับถ้าลงถ้า ถ้านักเรียนในห้องสอบตกหมดนะครับมันไม่ได้มันคือมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่เด็กนะครับเนาะมันจะลามไปถึงคุณครูนั่นแหละนะครับว่า คุณสอนเด็กเข้าใจไหมนะครับถูกไหมครับ บางคนที่ อาจารย์โอ้ อาจารย์อ่านอะไรที่ผมชอบอาจารย์โทนอาจารย์บอยนะครับ ที่ ที่เขาสอนในจุดที่เออมันเข้าใจง่ายๆนะครับเนาะมันก็เลยผมก็แบบชอบกล่าวอ้างถึงอาจารย์เหล่านั้นนะครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับผมนะเพื่อแบบจะได้เป็นความรู้ของ คนที่แบบหัดเล่นพระใหม่ๆนะครับก็อย่างผมด้วยอย่างเพื่อนๆพี่นะครับเนาะ พระเครื่องนะครับมันมีเป็นนะครับเป็นแสนล้านล้านรุ่นมันเป็นเพื่อนๆพี่นะครับมัน มันเรียนรู้กันไม่จบไม่สิ้นนะครับผมเราก็ต้องเรียนรู้กันต่อไปนะครับผมนะ ก็ ประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับก็ พระอุปคุตมันมีตั้งแต่โบราณแล้วนะครับแต่ที่ผมพูดว่าของหลวงพ่ออิ่มวัดเขาเพราะเขาเล่นกันเป็นอย่างนี้นะครับเนาะก็เอาก็เอาตามเขาแล้วกันนะครับผมแต่หลัก ใหญ่ใจความก็คือนะครับอยากให้ดูความเก่านะครับเนาะให้ดูความเก่าความแท้ขององค์พระนะครับเนาะที่เอาเทียบเคียงให้ดูนะครับ เก่าเพราะมีองค์ครูเทียบเคียงนะครับเนาะหรือไม่มีองค์ครูแต่เรามีภาพจำไงครับนะครับว่าเรา ดูของเก่านะครับผมถึงบอกนะครับผมเก็บพระรุ่นนี้เพราะอะไรนะครับส่องไปส่องไปส่องไปมันติดตา มันติดตาความเก่านะพี่นะครับไปดูยังไงเก่าไปดูพระเก่ามันก็คือเก่าเห็นไหมครับ นะครับดูสนิมในเนื้อนะครับตะไบเก่าขี้เบ้าเก่าเห็นไหมครับนะครับ แต่บางคนนะครับดูพระเก๊พระเก๊ก็จำพระเก๊นั่นแหละนะครับ ภาพจำพระเก๊นะครับและตอนนี้อ่าเล่นพระเก๊เก็บพระเก๊ขายไม่ได้ก็ก็ไม่เป็นไร แต่ภาพจำพระเก๊ไปเกะกะละลานคนอื่นอีกต่างหากนี่นี่นะครับมันดู มันดู ดูน่ารำคาญนะเพื่อนๆพี่นะครับนะครับ เล่นพระนะเพื่อนพี่นะครับเนาะ ถ้าพระนะครับเราเก่าอ่ะถึงไม่รู้ที่ <coughs> เราขายเก่าขายได้ ก็คือเราขายเก่านะครับแต่ถ้าคุณเล่นของคุณนะครับยังไงก็ขายไม่ได้ขายพิมพ์ก็ไม่ได้ขายเก่าก็ไม่ได้มันน่าจะฉุกคิดนะนะครับ จะขายพระแต่ละทีต้องมานั่งเถียงคนนู้นคนนี้ว่าเฮ้ยนี่นะ เฮ้ยนี่แท้นะนะ เฮ้ยไม่แท้เฮ้ยเองดูไม่เป็นไปฟังใครมาเนี่ยแท้แท้อย่างนั้นมันแท้คนเดียวเพื่อนๆพี่นะครับเนาะอย่างนี้อ่ะผมไม่ว่าเป็นหลวงพ่ออิ่มหรอกนะครับผมขายเก่านะครับอ่ะ เก่าประกันแท้ไม่รู้ที่นะครับเนี่ยขายได้ทั้งวันมันไม่มี ถูกไหมครับ ขายถูกขายแพงก็แล้วแต่คุยกันนะครับมันแล้วแต่คนที่มาซื้อเขามองว่าเป็นอะไรถูกไหมครับ เราขายเก่าแล้วพระแท้ไม่จำเป็นต้องรู้ที่นะครับเราขายแท้เราขายเก่าประกันแท้ได้ทั้งวันนะเพื่อนๆนะครับ แต่พระบางองค์ประกันแท้เขามองมันเขาไม่ซื้อนี่มันก็น่าจะฉุกคิดได้นะครับเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็แค่นั้นเองนะเพื่อนๆนะครับการเล่นพระนะนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนาะเล่นพระนะครับพระเก็บ เก็บที่ว่าเก็บพระใช้ พระเก็บพระใช้ อย่างนึงนะครับพระซื้อขายอย่างนึงนะครับ คุณเก็บอย่างเดียวนะครับเนาะคุณไม่มีเงินเป็นแบบเงินเย็นเป็นแบบล้าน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 คุณอยู่ในวงการไม่ได้เพื่อนพี่นะครับ คุณต้องเก็บ แล้วคุณก็มีขายบ้างนะครับไม่งั้น จะมีปัญหากับครอบครัวเลยนะครับผมนะก็ ก็ขนาดผมเปิดบริษัทนะครับเนาะมีรายได้ที่แบบ ที่มั่นคงพอสมควรนะครับผมนะก็ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรไป นะครับเนาะ ก็ ยังต้องแบบ มีออกบ้างนะเพื่อนพี่นะครับเนาะเพราะถ้าเราเก็บอย่างเดียวถ้าเราไม่ออกเราเก็บเข้าไม่ได้เพื่อนพี่นะครับ แล้วใจผมอะเป็นคนชอบส่องพระนะครับเนาะไปส่องได้แค่ส่องซื้อไม่ได้มีแล้วนะครับสมมุติเนี่ยอย่างเงี้ย ผมมีองค์หนึ่งแล้วนะครับนะถ้าผม ไม่ซื้อขายไหมครับผมถึงผมจะซื้อได้ยังไงล่ะครับเนาะใช่ไหมครับ มันก็ต้องอ่ะออกบ้างเช่าบ้างเก็บรุ่นที่เราชอบนะครับเราเก็บรุ่นนี้เพราะอะไรมันมีความหมายอ่ะส่องดู วันหน้าโลหะพระแท้นะครับเพื่อที่ จะได้ศึกษานะครับมันก็แค่นั้นเองนะคุณพี่นะครับ อันนี้เป็นมุมมองนะครับเนาะเล็กๆน้อยๆในวงการพระเครื่องผมแล้วกันนะคุณพี่นะครับเนาะจะได้แบบ เพื่อนๆพี่จะได้แบบส่องพระชมพระแบบมีความสุขกันนะครับจะได้แบบไม่ต้องมีปัญหาในครอบครัวนะครับสิ่งใดที่มันทำแล้วมันมีความสุขอ่ะคุณพี่นะมันทำได้แบบ คือมันทำได้ยาวนะครับมันทำได้แบบ มันทำได้แบบมันไม่ต้องแบบ มาฝืนตัวเองอะนะครับผมนะ ก็เหมือนทำ YouTube นะเพื่อนๆพี่นะครับผมทำ ผมอายเพื่อนๆพี่ชมนะครับเราแบ่งปันกันพูดคุยกันผมก็มีความสุขนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเพื่อนๆพี่นะเงินจาก YouTube มันไม่ได้เยอะหรอกเพื่อนๆพี่นะครับนะผมพูดเลยนะครับนะ ทีแรกก็เห็นช่องดังๆเขาอวดนั่นอวดนี่แต่จริงๆมันไม่เยอะเลยนะเพื่อนๆพี่นะ ได้ทีก็ร้อยเหรียญร้อยเหรียญเท่าไหร่ สามพันสี่พันประมาณเนี้ยประมาณสี่พันนะครับเนาะ มันแล้วมันไม่ได้ทุกเดือนด้วยนะเพื่อนพี่นะครับมันไม่ได้ทุกเดือนนะครับมันไม่ได้ทุกเดือนเลยนะนะครับ สามเดือนทีสองเดือนทีแล้วแต่ยอดดูนะเพื่อนพี่นะมันไม่ได้เยอะนะนะครับเฉลี่ยตกได้เดือนละพัน นะครับบางคนนะครับ เห็นช่องกิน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 เขาได้เงินเยอะก็มานั่งกินกินแต่ตัวเองไม่ได้ถนัดกินหรอกก็กินไปด้วยคิดว่าเขา คิดว่าจะได้แบบเขานะครับเห็นแต่ยอดเงินเห็นคือมองแต่ความสำเร็จที่ที่มันอยู่ปลายทางนะครับเนาะแต่ไม่ได้มองว่าเออเราไม่ได้ชอบกินหรอกแต่เห็นคนอื่นเขาเขากินแล้วเขาได้เงินเยอะนะครับที่ว่า ฮักนะ Channel อีทพีทอีทแหลกอะไรอย่างนี้หลายๆช่องนะครับที่เขาเห็นเงินเห็นทองนะครับที่เขาแบบแสน sub ล้าน sub อย่างนี้นะครับเนาะ เออเขาทำเพราะเขาชอบกินไงครับเนาะก็คือคนดูไม่ดูก็คือเขาต้องกินอยู่แล้วเพราะเขาชอบกินนะครับเนาะเขาก็กินกินไปนะครับ สุดท้ายก็เลิกไปหลายรายเพราะมัน คนกด คนดูคนชมเขา เขาไม่ได้ชอบทุกคนนะนะเพื่อนพี่นะครับเนาะมันแล้วแต่ มันแล้ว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 แต่เขาด้วยเนาะเพื่อนพี่นะครับ แล้วตอนนี้ก็ต้องเลิกเพราะเราไม่ได้ทำเพราะเราชอบไงครับนะครับ เราไม่ได้ทำเพราะเราชอบไงครับนะครับเราทำเพราะเรามองเห็นความสำเร็จของมันแต่เราไม่ได้ชอบนะครับแต่ถ้าทำเพราะเราชอบคนดูไม่ดูก็ช่างเราก็ชอบกินอยู่แล้วเนาะชอบกินชอบเที่ยวนะครับชอบส่องผ้าอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำไปเถอะ นะเพื่อนๆพี่นะครับอย่างน้อยก็เก็บไว้ดูนะครับผมนะ ก็อย่างนี้นะที่ผมบอกนะครับเริ่มต้น ทำจากความสุขอ่ะเพื่อนเพื่อนพี่นะครับมันมัน มันจะมันจะจีรังนะมันจะแบบยาวนานมันไม่ได้ดูแค่ความสำเร็จนะครับเราทำเพราะเรามีความสุขนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะก็สวัสดีวันหยุดอีกทีนะเพื่อนๆพี่นะครับครึ้มๆทั้งวันวันนี้ฝนน่าจะตกนะครับผมนะ ก็ โอเคนะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆพี่นะครับช่วยกดติดตามช่องนะครับกดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับสวัสดีครับ